คุณเคยฝันไหมครับว่าสักวันหนึ่ง จะนั่งเก้าอี้ผู้บริหารสูงสุดของบริษัท หลายคนอาจจะคิดว่านี่เป็นเพียงแค่ความฝันที่ไกลเกินเอื้อม แต่รู้ไหมครับว่า ซี อี โอ ระดับตำนานหลายคน ก็เคยเริ่มต้น จากจุดเดียวกับคุณ พวกเขาเคยเป็นพนักงานธรรมดา ทำงานวันต่อวัน เผชิญกับความท้าทายเหมือนกับที่คุณกำลังเจออยู่ แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความฝัน และการลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อ พวกเขาค่อยๆก้าวขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดขององค์กร มาดูกันครับว่า ซี อี โอ เหล่านี้มีใครบ้าง และอะไรที่ทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จกันบ้าง เพื่อวันหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่ก้าวจากโต๊ะทำงานธรรมดา สู่ห้องทำงานของ ซี อี โอ ก็ได้นะครับ หนึ่ง Mary Barra General Motors เริ่มต้นที่ จี เอ็ม ตั้งแต่อายุ สิบแปด เธอทำงานในตำแหน่งนักศึกษาฝึกงาน ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ในปี สองพันสิบสี่ สอง ดัก แม็กมิลเลน วอลมาร์ท เริ่มต้นเป็นพนักงานคลังสินค้า ขณะที่เรียนมหาวิทยาลัย และได้ตำแหน่ง ซี อี โอ ในปี สองพันสิบสี่ สาม สัตยา นาเดล่า Microsoft เข้าร่วม Microsoft ในฐานะวิศวกรซอฟต์แวร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ก่อนที่จะได้รับแต่งตั้งเป็น ซี อี โอ ในปี สองพันสิบสี่ สี่ ทิมคุก Apple เริ่มต้นที่ Apple ในตำแหน่งรองประธานฝ่ายปฏิบัติการในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก่อนที่จะได้รับตำแหน่ง ซี อี โอ ในปี สองพันสิบเอ็ด ห้า ซูซาน วอชิกสกี้ YouTube เป็นพนักงานคนที่ สิบหก ของ Google และต่อมาเป็น ซี อี โอ ของ YouTube ในปี สองพันสิบสี่ หก เออร์ซูล่า เบิร์นส์ Xerox เริ่มต้นเป็นนักศึกษาฝึกงานวิศวกรรมที่ Xerox และขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ในปี สองพันเก้า พนักงานที่สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นผู้บริหารหรือ ซี อี โอ ในองค์กร พวกเขามีจุดร่วมอะไรที่น่าสนใจ มาลองฟังกันนะครับ หนึ่ง ความรักในองค์กร พวกเขาทุ่มเทให้กับบริษัทมาอย่างยาวนาน มีความเข้าใจลึกซึ้งในวัฒนธรรมและการดำเนินงานขององค์กร สอง ความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ทุกคนได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างไม่ลดละในการทำงานให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม สาม การกระตือรือร้นในการเรียนรู้ พวกเขาไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม สี่ วิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำ แม้จะเริ่มต้นจากตำแหน่งระดับล่าง พวกเขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการนำ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีม ห้า ความอดทนและความมุ่งมั่นระยะยาว การที่พวกเขาจะก้าวขึ้นตำแหน่ง ซี อี โอ ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลจากการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง และพิสูจน์ตัวเองเป็นเวลาหลายปี สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดขององค์กร จงจำไว้ว่าทุกบทบาทล้วนมีความสำคัญ หากคุณทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเต็มที่ มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณก็มีโอกาสที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ครับ